เลิกกินผัดซีอิ๊วที่ร้านตลอดชีวิตเพราะผัดกินเองแล้วอร่อยมากปากกาขึ้นมาจดสูตรด่วนๆตอนแรกเราจะมาหมักเส้นกันก่อนเครื่องปรุงตามนี้นั้นหมักเส้นไว้ประมาณ
เพราะ หยิบ ขั้น ใส่ จาก
สิบห้า นาทีเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อ
จน
พักไว้ก่อนจากนั้นเรามาหมักหมูกันต่อหมูเนื้อแดงขนาดพอดีคำด้วยซอสหอยด้วยผงปรุงรส
หั่น ปรุงรส ตาม
น้ำตาลทราย ผงนัว และซีอิ๊วขาวจากนั้นโคเลโคเลแล้วหมักทิ้งไว้
จาก
สิบห้า นาทีมาหั่นผักกันต่อความยาวคะน้าประมาณ
ที ความ
หนึ่งจุดห้า นิ้วขนาดพอดีคำช่วยของเราในวันนี้ก็คือกระทะของแบรนด์สิงชาย
นิ้ว และตัว นี่
เป็นการใช้งานครั้งแรกบอกเลยว่าโยนกระทะใบเก่าทิ้งทันทีค่าคุ้มราคามาก
แต่ คุ้ม ตรง
ก้นกระทะจะมีกันลื่นมาให้ด้วยใหญ่แต่น้ำหนักเบาผัดแกงทอดก็คือไม่ติดกระทะเลยง่ายร้อนไวไม่มีสารเคลือบเอามาผัดซีอิ๊วกันตามๆในคลิปได้เลยนะทุกคนหมูผัดไข่ให้สุก
ขนาดใหญ่ ต้ม ร้อน เรา ต่อ ผัด
จากนั้นใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปแล้วโคเลโคเลให้เขาเข้ากัน
เรา
ผัดพอผักสลดนิดหน่อยนั้นใส่เส้นใหญ่ที่เราหมักไว้ลงไป
จาก เส้นใหญ่
คือสีสวยน่ารับประทานมากเราหมักเส้นและหมักหมูไว้ดีของการที่เราหมักหมูหมักเส้น
มาก ข้อดี ก็
คือเวลาผัดเราไม่ต้องเสียเวลามาเติมเครื่องปรุงสุกแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะสันสวยงามรสชาติจัดจ้านน่ารับประทานมากเราเป็นคนชอบกินหวานและก็ชอบกินเผ็ดเครื่องปรุงไปอีกนิดนึงอร่อยมาก
เส้น สี แต่เรา เลยเติม อร่อย
ทำกี่ครั้งกี่ครั้งรสชาติก็เหมือนเดิมตลอดเลยใครที่สนใจกระทะใช้ดีมาก
ส่วน ใช้
เดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ